ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
ฝึกอ่านคำสระอาสองพยางค์ เด็กๆอ่านตาม Krufa เลยนะคะ กออากา มออามา กามา รออารา ชออาชา ราชา ดออาดา รออารา ดารา ทออาทา ยออายา ทายา ตออาตา มออามา ตามา ขออาขา กออากา ขากา ยออายา ชออาชา ยาชา มออามา นออานา มานา หออาหา งออางา หางา ฝออาฝา กออากา ฝากา คออาคา ถออาถา คาถา สออาสา ลออาลา ศาลา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วมาฝึกอ่านกับ Krufa อีกนะคะ สวัสดีค่ะ